ฮัลโหลค่ะ สวัสดี ตอนนี้คือเมื่อกี้เราไปเที่ยวอะไรนะ
ซานโตรินี
ซานโตรินี คือตอนเนี้ยไลน์เต็มไปหมดเป็นพันแล้วเมื่อกี้ตอนแบตหมดครั้งสุดท้าย1,200ข้อความ ตอนนี้เกือบ2,000แล้วคือใจเย็นๆเรื่อง Furby เรื่องคอลลาพัทหรือว่าเรื่องอะไรทุกเรื่อง ขอขับรถถึงกรุงเทพตอบแน่นอนนะคะ โอเคไหม ไม่ต้องห่วงใส่ พิมพ์ข้อความมาเลยในไลน์พิมพ์มาเลยเดี๋ยวตั้งใจตอบแน่นอน
ของพี่ด้วยของพี่แบตหมด
ใช่ เพลงนี้เพราะนะ ก็พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย เดี๋ยวตอบแล้วใครเลือกสีไหนให้เขียนเบอร์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งแน่นอน เจอกัน บายบาย นี่เขาไปซื้อดอกไม้มา นี่ มันที่หัวแหละ แต่ว่าเป็นคนละสีกันเนี้ยเห็นไหม สวยงามปะ เนี่ย กินนี่แก้ง่วงนะ ขับรถต้องกินนี่แก้ง่วง ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายค่ะกดก่อน
กด